ทำนายหน้า TikTok นะครับบางวันก็ได้ยอดขายเป็นหลักพันนะครับบางวันก็ได้ยอดขายหลักร้อยบางวันก็ได้ยอดขายหลักสิบนะครับมันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่ส่งผลต่อยอดขายกับการเป็นนายหน้า TikTok วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันครับสวัสดีครับทุกคนผมคุณนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับจากประสบการณ์ทางทำนายหน้า TikTok มานะครับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่จะส่งผลต่อยอดขายในการเป็นนายหน้านะครับในแต่ละวันของเรานะครับซึ่งมันมีหลากหลายปัจจัยมากๆเลยนะที่ผมจะมากลั่นกรองประสบการณ์นะครับมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่าจะเจอประสบการณ์เหล่านี้เหมือนกันถ้าหากคุณทำมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณน่าจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่มากๆที่กำลังจะมาฟังอยู่แล้วกำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยจะมาเริ่มต้นทำดีไหมกับการเป็นนายหน้านะครับก็ลองฟังคลิปนี้ดูนะครับน่าจะเป็น ประสบการณ์แล้วก็น่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับว่า นายหน้าแล้วมันจะเจออะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจการเป็นนายหน้านะครับหรือการทำออนไลน์โดยการไปเอาสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับเอามาแนะนำมาทำรีวิวมาทำไลฟ์สดแบบนี้ครับโดยที่เราไม่ได้มีสินค้าครับเรานำเสนอให้เขาเราได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับหรือว่าการเป็น affiliate ในการเป็นนายหน้าตรงนี้ครับมันมีปัจจัยหลากหลายมากๆนะครับที่สำคัญเลยนะการสร้างรายได้ครับมันมีขึ้นขึ้นลงลงครับมันไม่ได้มีการสร้างรายได้แบบเขาเรียกอะไรเป็นความมั่นคงต้องบอกอย่างนี้มันไม่ได้สร้างรายได้แบบมั่นคงนะครับคือมันจะมีการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับแล้วแต่ปัจจัยภายนอกซึ่งมีผลเยอะมากๆนะครับซึ่งวันนี้ผมได้วิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่ส่งผลและคุณเอาไปปรับใช้กันนะครับข้อแรกเลยครับนั่นคือเรื่องของการค้นหาสินค้านั่นเองครับวันนี้ครับหลายคนที่เข้ามาคุณอาจจะยังค้นหาสินค้าที่ใช่สำหรับช่องของคุณยังไม่เจอครับผมอยากให้ทุกคนนะครับค้นหาสินค้าที่ใช่ให้เจอก่อนครับนั่นหมายความว่าตอนที่คุณกำลังเริ่มต้นนะครับหยิบสินค้ามารีวิวอ่ะคุณจะต้องหาให้เจอว่าสินค้าแบบไหนมันขายดีสำหรับช่องของคุณวันนี้ให้ผมบอกว่าช่องผมมาขายดีอะไรคุณเอาไปทำคุณอาจจะขายดีเท่าผมก็ไม่ได้ครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแต่ละคนนะครับมันมีลักษณะสไตล์ของช่องแต่ละช่องมันมีความเด่นแตกต่างกันครับแล้วถ้าคุณเอาไปขายคุณก็อาจจะไม่ได้ขายได้ดีเท่าผมนึกออกไหมครับแต่คุณจะต้องหาให้เจอว่าช่องของคุณเป็นแนวทางไหนแล้วมันจะขายดีในเรื่องเรื่องไหนดังนั้นวันนี้ครับคุณอาจจะต้องค้นหาให้เจอครับซึ่งช่องของผมเนี่ยผมก็ทดลองมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าเราจะสินค้าอันหลากหลายแบบไหนมาขายบ้างไม่ว่าจะเป็นเอาลองสกินแคร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้านะครับเป็นมอยเจอไรเซอร์ทาผิวบ้างนะครับเป็นครีมกันแดดบ้างนะครับมาเป็นสเปรย์ผมบ้างแบบนี้คือเราลองมาค่อนข้างเยอะจนเราเจอว่าอ๋อสินค้าประเภทนี้เราขายแล้วเราจะขายดีผมบอกเลยนะว่าวันนี้คนที่เป็นครีเอเตอร์หลายๆคนที่เขามาขายรายได้กันสูงๆเนี่ยครับเขาหาจนเจอว่าสินค้าตัวไหนสำหรับช่องของเขาขายดีครับดังนั้นวันนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับหาให้เจอนะครับแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าอ๋อตัวนี้นะยอดขายมันขายดีแล้วคุณไปทำข้อที่สองต่อครับ หลังจากที่คุณค้นหาแล้วใช่ไหมครับว่าสินค้านะครับตัวไหนมันมียอดขายเข้ามา ตัวไหนมันยอดขายแบบพุ่งกว่าตัวอื่นนะครับ ข้อที่สองคือคันนี้สำคัญมากๆเลยนะ คุณจะต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ กับสินค้านั้นๆนะครับ หมายความว่ายังไง คุณเจอแล้วว่าโอเคสินค้าตัวนี้อาจจะเป็นสินค้าอายกตัวอย่างนะครับ เป็นครีมกันแดดตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ คุณหยิบมาแล้วคุณจะต้องทำคอนเทนต์ให้มันต่อเนื่องไปครับไม่ใช่คอนเทนต์เดิมนะ ไม่ใช่หยิบคอนเทนต์เดิมแล้วก็มาโพสต์ซ้ำไม่ใช่ แต่คุณต้องเอาสินค้าตัวเดิมมานำเสนอในมุมมองใหม่ๆ ทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับนำเสนอรูปแบบใหม่ๆ ให้คนเห็นมุมมองที่มันแตกต่างกัน เพราะอะไร เพราะเรารู้แล้วว่าสินค้าตัวนี้ขายได้ แต่เราจะต้องนำเสนอให้คนเห็นในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป แล้วเข้าถึงคนกลุ่มใหม่ๆด้วย นึกออกไหมครับ ดังนั้นวันนี้ครับ เมื่อคุณเจอสินค้าใหม่แล้ว ให้คุณนำเสนอในรูปแบบใหม่ด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าเจอสินค้าแล้ว แล้วก็ทำคลิปเดียวแล้วก็จบนะครับ แต่คุณจะต้องย้ำสินค้านั้นๆไปเรื่อยๆ ผมขอความสำคัญเลยนะคือความสม่ำเสมอ และความสม่ำเสมอนี่แหละ มันจะทำให้ช่องของคุณนะครับ มันสร้างรายได้ได้อยู่เรื่อยๆข้อที่สามครับ เมื่อคุณมีการทำคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับ คราวนี้สินค้าตัวเดิมนั่นแหละ มันจะมีช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมครับ อย่างเช่นช่วงปลายปีแบบนี้ มันจะมี แปด เดือน แปด เก้า เดือน เก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ใช่ไหมครับ เขาจะมีการจัดโปรโมชั่นจากแบรนด์นะครับ ลดราคานะครับ จากราคาปกติอาจจะ ห้าร้อย ช่วงนี้อาจจะลดราคา ลดไปร้อยนึงเหลือ สี่ร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้มันมีความน่าสนใจในเรื่องของราคาคนลูกค้ารู้สึกสนใจอยากซื้อขึ้นมาครับ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อคนเห็นเมื่อก่อนราคามันห้าร้อย ตอนนี้ราคามันลดราคาในช่วงโปรโมชั่น คนก็อยากซื้อครับ คุณจินตนาการตามผมนะ วันนี้ ราคาปกติยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อ แต่วันนี้มันมีราคาโปร เฮ้ย ฉันเคยเห็นคลิปที่ที่คนคนนี้เขาลงมาต่อเนื่องมาอยู่แล้วอะเห็นคนคนนี้โปรโมทคลิปสินค้าตัวนี้มามาสม่ำเสมออะวันนี้แหละราคามันลงแล้วอะฉันจะกดซื้อวันนี้เนี่ยแหละ เนี่ยแหละมันจะเป็นโซนประมาณนี้ครับ ดังนั้นนะวันนี้ครับ เรามีการปูทางมาก่อน ก่อนหน้านี้คือการปูทางมาก่อน คนอาจจะยังไม่ได้ซื้อ แต่พอมาในช่วงโปรโมชั่นนะครับ มันเกิดการกระตุ้นทำให้คนอยากซื้อครับ อันนี้คือในส่วนของจิตวิทยาการตลาดเนาะเขาเรียกว่า โฟโม หรือว่า Fear of Missing Out นะครับทำให้คนรู้สึกว่าจะต้องซื้อตอนนี้ไม่งั้นเขาจะพลาดในการได้รับดีลที่ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นนะทุกคน เราปูทางลงอย่างสม่ำเสมอมาก่อน แล้วพอมาช่วงโปรโมชั่นนะครับ คนก็จะตัดสินใจซื้อ ดังนั้นนะไอ้เรื่องช่วงโปรโมชั่นนี่แหละมันจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้มียอดขายเข้ามาแบบที่คุณแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ ดังนั้นสิงหาคมตอนนี้นะครับ ก่อนที่มันจะเข้าสู่กันยายนซึ่งเป็นเก้าเดือนเก้าซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ใหญ่ที่สุดอันนึงเลยนะของปีอะครับ คุณรีบเตรียมตัวทำคลิปวิดีโอออกมา ช่วงนี้แหละนะครับช่วงสิงหาคมนี้รีบลงคลิปวิดีโอออกมาเลยครับทุกคนแล้วพอมันเข้าสู่ช่วงโปรโมชั่นนะครับคุณจะได้รับรายได้แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าสินค้าที่คุณมีการโปรโมทเอาไว้เนี่ยมันมีการ drop ราคาลงแล้วพอราคามัน drop ลงยอดขายมันเข้ามาผมยกตัวอย่างหนึ่งให้ทุกคนฟังนะครับมันมีสินค้าตัวหนึ่งที่ผมรีวิวมาตลอดเลยคือเรื่องของตัวผมครับเป็นตัวสเปรย์ฉีดผมคราวนี้ผมก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะเดือนหนึ่งผมจะลงสักคลิปสองคลิปแบบนี้นะครับคุณเชื่อไหมว่าพอมันมีจัดโปรโมชั่นน่ะสินค้าตัวนี้ขายได้อยู่ตลอดเพราะอะไรเพราะว่าพอเวลามันราคาปกติคนยังไม่ซื้อแต่พอราคามัน drop ปึ้งคนซื้อเนี่ยแหละคือเขาเรียกอะไรเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นผลบุญจากการที่เราลงมืออย่างต่อเนื่องครับทุกคนและปัจจัยข้อที่สี่นะครับคือการเปิดคลิปให้ร้านค้านำไปโปรโมทแบบฟรีๆครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายคนนะจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับวิธีการคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้ทุกคนนะคือทุกคนเข้าไปที่ตะกร้านะครับแล้วมันจะมีแบนเนอร์แบนเนอร์หนึ่งครับเป็นสีฟ้าๆเนาะทุกคนกดเข้าไปนะครับแล้วคุณไปอนุญาตให้สิทธิ์ร้านค้าในการนำคลิปของคุณนะไปโปรโมทโปรโมทคืออะไรคือเอาไปยิงโฆษณานั่นเองคืออย่างนี้ หลายคนอาจจะมีการเอ่อ discuss กันมีการถกเถียงกันเนาะว่าเฮ้ยเราควรให้ร้านค้านำไปโปรโมทหรือเปล่าสำหรับผมนะผมมองแบบนี้ว่า ก็เราเอาสินค้าของเขาว่าเอามาโปรโมทแล้วเขาเอาเอาคลิปของเราเนี่ยไปโปรโมทโดยการจ่ายเงินให้คนเห็นมากขึ้นแล้วเราได้รับรายได้ จากการที่เราขายได้ผ่านทางตะกร้าก็ถือว่าได้รายได้ค่าคอมมิชชั่นแบ่งกันนะครับผมมองแบบนี้นะผมก็จะเปิดให้ร้านค้าสามารถนำไปใช้ได้มันก็เป็นการเปิดช่องทางรายได้อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับแต่สำหรับบางคนเขามองแบบนี้เขามองว่าเฮ้ยก็เราทำคลิปมาแล้วทำไมถึงร้านค้าเขาจะมาเอาคลิปเราไปใช้ได้ฟรีๆเขาควรจะจ่ายเงินเป็นเงินแบบเป็น budget เป็นแบบจ่ายเงินมาเป็นพันสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ยบางคนมองแบบนั้นนะครับสำหรับผมมองว่าเฮ้ยเราต้องพึ่งพาอาศัยกันแล้วแต่คนมองนะคุณคิดว่าอะไรถูกอะไรผิดก็แล้วแต่คุณนะครับแต่เรามองแบบนี้เราก็เปิดให้ร้านค้าอนุญาตนำไปโปรโมทได้ซึ่งถ้าหากใครอยากจะโปรไปเปิดนะก็ทำตามวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้แหละก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้คลิปของคุณนะมีคนเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อมีคนเห็นมากยิ่งขึ้นโอกาสในการสร้างรายได้มันก็มีสูงขึ้นนั่นเองนะครับเนาะและนี่แหละคือสี่ปัจจัยครับที่ผมวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันจะส่งผลนะครับกับช่องทางรายได้ในการเป็นนายหน้าบน TikTok ของพวกคุณนะครับดังนั้นทุกคนรีบปูทางนะครับสร้างรายได้สำหรับ TikTok นายหน้ากันนะครับสำหรับใครนะครับรู้สึกว่าการเป็นนายหน้าเป็นช่องทางรายได้ที่น่าสนใจมากๆแล้วอยากจะมาลองทำเป็นมือใหม่ยังไม่ได้ลองทำสักทีนะผมแนะนำทุกคนศึกษาในวิดีโอซีรีส์ที่ผมเนี่ยทำเนี่ยผมมีช่องทางฟรีๆสอนทุกคนอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับไปเรียนรู้ซะแต่ถ้าใครอยากเรียนรู้แบบเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมมีคอร์สออนไลน์ที่ผมแบบสอนแบบเป็น step ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้กับทุกๆคนแล้วนะครับซึ่งคอร์สออนไลน์เนี่ยราคาไม่ได้สูงเลยนะครับผมสอนอะไรบ้างทุกคนหนึ่งเลยนะมือใหม่นะครับทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นนะครับค้นหาตัวตนว่าคุณจะทำช่องแนวไหนนายหน้ารีวิวแนวไหนดี สองนะครับคุณจะหาสินค้าประเภทไหนมาขายดี เลือกสินค้าแบบไหนผมจะบอก trick ทุกคนนะสามนะครับทำคอนเทนต์รีวิวป้ายยายังไงให้มันขายได้ทุกคนจะต้องมีหลักการนะเฮ้ยเปิดคลิปยังไงนะครับโน้มน้าวยังไงปิดคลิปยังไง อันนี้มันมีหลักการของมันอยู่นะครับเพื่อให้มันขายได้ ไม่ใช่ว่าทำคลิปอะไรแล้วมันจะขายได้นะครับมันมีหลักการของมันอยู่นะครับสี่นะครับจิตวิทยาในการขายในคลิปวิดีโอนะครับผมจะสอนวิธีการทำคลิปให้มันขายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok นะครับในคอร์สนี้จะไม่ได้เน้นในเรื่องของการไลฟ์สดเพื่อเป็นนายหน้านะครับแต่จะเน้นการทำคลิปวิดีโอ เพราะว่าผมมองว่าการทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะอยู่ยาวครับการไลฟ์สดดีครับแต่คุณจะต้อง active อยู่เสมอ แต่การทำคลิปวิดีโอคุณลงไปนะครับมันจะสร้างรายได้ ถ้าคุณทำคลิปแล้วมันติดเนาะมันก็จะสร้างรายได้นะครับเป็น passive ให้คุณอยู่อยู่ต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าใครสนใจเรียนแบบตั้งใจจริง ๆ แล้วว่าเอ้ยปลายปีนี้นะครับฉันจะเอาจริงเรื่องการเป็นนายหน้า เพราะปีหน้ามันก็จะยากขึ้นเนาะ คอร์สนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อยากลงทุนพร้อมลุย ทุกคนก็ไปเจอกันในคอร์สออนไลน์ เรียนจากวิดีโอใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ สามารถสอบถามได้ในกลุ่มปิดเลย พิมพ์คำถามมา ผมเป็นคนตอบเองนะครับทุกคนเนาะ ใครสนใจอยากลุยไปด้วยกันนะครับ อยากให้ผมแบบ ไกด์ทางให้ทุกคนก็ไปเจอกันในคอร์สออนไลน์นะครับ ทัก ไลน์ แอดนะครับไปที่ แอท เค อาร์ ยู เค ยู เอ็น แอท ครูคุณตรงนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางใหม่ในการทำ ออนไลน์สร้างรายได้จากการเป็นนายหน้านะครับ เพราะนี่คือช่องทางที่ง่ายที่สุดในการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แล้วครับ หลังจากนี้มันจะยากขึ้นยากขึ้นนะครับเอ่อ TikTok ยอดวิวมันจะน้อยลงนะครับ การแข่งขันมันจะสูงขึ้น ไม่กระโดดเข้ามาวันนี้นะครับ ไปกระโดดเข้าวันหน้ามันยากขึ้นแน่นอนครับ วันนี้รีบเข้ามาศึกษาเถอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามการ subscribe เอาไว้นะครับ เพราะว่าผมมีคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์เยอะมากๆเลยนะทุกคน กดติดตามกันเอาไว้นะครับ เจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ